มาแล้วนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ อย่าง Toyota FORTUNER 2.4 Leader ตัว G นะคะ รถปี 2023 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 10,000 กิโลค่ะ กับราคาตั้งขาย 179,000 บาท ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปถึง 300,000 บาท ท่านใดสนใจเล็งหาตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งปีใหม่ไมล์น้อย ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เอมมี่พาชมรอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถสวยๆให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ อย่างคันนี้เลยนะคะ Toyota FORTUNER 2.4 Leader ตัว G รถปี 2023 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 10,000 กิโล กับราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ สุดว้าวเลยนะ 1,79,000 บาทค่ะ จากราคาป้ายแดง 1,700,000 1,370,000 กว่าบาท ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 18,000 บาทเท่านั้น พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมรีบติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดรอบคันตัวรถกันเลยนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันกับพี่สำหรับด้านหน้านะคะคันนี้นะ ด้านหน้านะ ไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเปิดปิดอัตโนมัติค่ะนะคะ สวยงามเลยนะ ไฟหน้าสวยๆ เดิมๆ คมๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเป็น piano black นะ สีสวยมากๆ เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำทำให้ดุดันนะคะน่าใช้งานดูสุขุมมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวตัดหมอก LED ให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าอีก 2 ตำแหน่งค่ะนะคะ ตัวรถนะแจ้งตามนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ เป็นรถที่เพิ่งเข้าที่เพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราส่งเก็บงานให้หลังจากจบคลิปนี้ รับประกันเลยว่าลูกค้าจะได้รถที่สภาพสวยเนียนกริบแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะพี่จ๋าเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะแม็กเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่นะคะ มาพร้อมกับยางยี่ห้อ Bridgestone ยางปี 23 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่หมื่นนะคะ13,000 กิโลนะยางลงถนนแค่ 10,000 โลนะคะพี่จ๋าบอกเลยว่ายางใช้งานได้ยาวๆ ซุ้มล้อด้านในพี่ดูเลยนะ ซุ้มล้อด้านในนี่ไม่มีคราบสนิม ไม่มีร่องรอยแตกร้าวของตัวโช้คไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนนะคะ ดูรอยแต้มสีรอยมาร์กยังอยู่เลยจากโรงงานค่ะนะคะอาจจะมีคราบ ขี้ดินนะคะคราบฝุ่นนะตามงานใช้งานเนาะเพราะว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้าง ในส่วนของตัวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลย มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว LED เส้นคมๆ สวยงามอย่างนี้เลยค่ะพี่ ไม่พอมีระบบ Blind Spot Monitor ให้นะคะเป็นตัวส่งสัญญาณนะจุดอับสายตาที่มีมาให้ในตัว G ก็มีมาให้แล้วค่ะสำหรับนะคะด้ามเปิดประตูนะ เจ้าของเดิมใส่โครเมียมกันรอยตรงรุ่นของ Toyota มาให้นะคะ แล้วก็ ฟิล์มเนี่ยติดฟิล์มของไฮคูนะคะ ฟิล์มนี่ประมาณ 60-80 รอบคันเลยพี่ private มากๆ เป็นส่วนตัวเลยนะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ เป็นรถส่วนบุคคลนะคะ ก็ต้องฟิล์มมืดๆอย่างนี้นะคะ เป็นส่วนตัวแน่นอน ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้ตรงรุ่นทั้ง 4 บานแล้วนะคะ ครบๆคันนี้ ภายในนะคะ สีดำนอกดำในดำบอกเลยว่าหรูหรามากๆ พี่จ๋านะคะ พี่ดูภายในเลยนะ ภายในคอนโซลด้านหน้า ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะนะคะ วัสดุด้านในประกอบออกแบบมาค่อนข้างเนียนกริบและดีสุดๆนะคะ ตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาว เบาะหนังสวยๆเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยขาดเลยนะคะ ในส่วนตัวโครงสร้างพี่จ๋าเดี๋ยวไล่มาเลยนะ ตัวโครงสร้างเดิมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คที่ประตูนะคะ เดิมๆโรงงานไม่มีการแกะไม่มีการถอด ไม่มีการชนหลังตัวโครงสร้างหลักด้านในนะคะ แผงประตูนี่นะเป็นสีดำคุมโทนทั้งหมดเลยนะ พร้อมกับตกแต่งลายอาเส้นสายสีเงินออกแบบมาสวยงาม แล้วก็กระจกของเดิมโตโยต้าทุกบานนะคะรับประกันนะรถที่เราลูกค้าซื้อกับเราเนี่ยได้ความสบายใจแน่นอน มีบริการหลังการขายให้ค่ะนะคะ แล้วก็มี warranty ศูนย์ให้นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ซื้อกับเอมมี่กับเพชรยนต์สบายใจได้เลยนะคะและที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแถวกลางนะคะ นั่งสบายปลอดโปร่งนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะคะ เบาะหนังก็หนังเดิมๆนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ มีช่องแอร์ด้านหลังให้ ครบๆเลยพี่เดินทางไกลๆสบายหายห่วงจบๆ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ FORTUNER คันนี้ นะคะ FORTUNER นะคะน่าใช้งานยังไงนะ เป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย maintenance ถูกนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการเยอะนะคะ เป็นรถชั้นนำดีกว่านะคะ อันดับต้นๆของไทยเรานะคะ น่าใช้งานนะคันนี้ หลายๆคนอาจจะอยากมีความฝันนะคะในการได้รถสวยๆสักคันหนึ่งพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ อยากได้รถสักคันหนึ่งที่พาครอบครัวไปเที่ยวแล้วได้ความปลอดภัยนะคะ ได้วัสดุที่แข็งแรง แนะนำ FORTUNER เลยค่ะพี่ช่วงล่างดีขับขี่ง่ายนะคะ ไม่จุกจิกปัญหาไม่เยอะนะคะ ดูแลง่ายสุดๆเลยสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED Light Guiding เส้นคมๆสวยงามอย่างนี้เลยค่ะพี่ไฟท้ายแนบสนิทกับชุดสีนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะ สภาพตัวรถสวยงามมากๆ พี่ดูเลยนะคะ ด้านหลังนะนี่ ปกตินะคะโฉมกันก่อนตรงนี้จะเป็นโครเมียม แต่ว่ารุ่น Leader นะคะจะเป็นสีดำเป็น No Black อย่างนี้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมกับตัวโลโก้มีมาให้ครบถ้วน ฝาท้ายนะคะเป็นระบบ manual นะสำหรับตัว G แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะคะแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะ เพราะว่ามันมีโช้คซับแรงให้อยู่นะโช้คซับแรงมีให้นะคะ ให้ดูโครงสร้างกันนะ หลักๆคือโครงสร้างพี่ดูน็อตฝาท้ายนะคะน็อตพวกนี้รอยเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะคะ พี่หนูถึงแจ้งพี่ไงว่ารถเข้าใหม่เข้าใหม่จริงๆนะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ มีหยักไย่นะคะ มีร่องรอยฝุ่นเกราะอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะคะ ให้ดูกันแบบเรียวๆโครงสร้างเดิมหมดนะคะ ทั้งซ้ายและขวา นะคะเดิมสนิท แล้ว signature ของ FORTUNER คืออะไรรู้ไหมคะ เบาะที่นั่งแถว 3 ค่ะนะคะเบาะที่นั่งแถว 3 นะ จะเป็นแบบแขวน หลายๆคนชอบ หลายๆคนไม่ชอบ ไม่ว่ากันนะคะ แต่รถรุ่นนี้ที่ขายดีเนี่ยนะคะเพราะสินค้าตัวมันเองนะพี่นะ มันใช้งานดีสมรรถนะดีนะคะ การแขวนเบาะอาจจะเป็นปัจจัยรองนะคะในการตัดสินใจซื้อนะคะแต่เชื่อเถอะพี่ใช้ FORTUNER แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก็บางค่ายนะแบบพับ อันนี้แบบแขวนก็แล้วแต่คนชอบ ลองซื้อไปใช้งานดูค่ะพี่รับประกันเลยพี่ถูกใจแน่นอนนะสำหรับคันนี้ ด้านท้ายนะคะมีเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 ตำแหน่งหน้า 2 หลัง 4 เป็น 6 นะคะ พี่ถอยรถมันใหญ่เทอะทะนะคะ มีเด็กมีสิ่งของนะคะ มีต้นไม้อยู่ด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่เห็นในกล้องแต่ว่าเซ็นเซอร์มันร้องเตือนดังมากเลยนะภายใน นะคะ ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่ง ยาง Bridgestone นะคะ ยี่ห้อเดียวกันปีเดียวกันทั้ง 4 เส้นนะคะ แล้วก็ คัสซีเดิมๆนะคะ เลขคัสซีตรง นะ ตรงศูนย์แน่นอน โอนได้ปกติ ซื้อขายได้ปกตินะคะ แล้วก็ไม่มีสนิมช่วงล่างไม่มีสนิมนะ รถใช้งานนะคะ ไม่ได้ใช้งานในจังหวัดที่มีทะเลนะคะ น้ำเค็มไม่มีแน่นอนค่ะพี่ ดูเลยนี่กระจกเดิมทุกบานให้ดูกัน นอกจากนะคะเราจะดูสำคัญและนะ ด้านหน้ารถด้านหลังรถเราก็ต้องดูด้านข้างนะคะ ดูง่ายๆเลยนะ รถคันนี้มีชนด้านข้างมาหรือเปล่า มีพลิกคว่ำมาหรือเปล่า อันดับแรกเลยพี่ไล่ดูจากกระจกก่อนนะคะ ถ้ารถมีอุบัติเหตุด้านข้างมา อันดับแรกคือกระจกแตกแน่นอน เปลี่ยนใหม่ต่อให้เปลี่ยนของศูนย์พี่ก็จะไม่ได้ตาโตโยต้ามาแล้วนะคะนี่ตาโตโยต้านี่บอกว่า บอกถึงเป็นรถที่เดิมๆจากศูนย์หมดเลยนะคะ ออกมาจากศูนย์ก็จะได้ตาโตโยต้านะของตัวกระจก สำหรับออปชันนะคะ ให้ดูกันเลยออปชันจ้ะนะ เดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตขึ้นด้านบน อึ๊บ อ่ะ สำหรับ เริ่มจากเบาะก่อนเลย เบาะนะคะคันนี้นะเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ6ทิศทางก็ปรับขึ้นได้ปรับลงได้ปกติ ไฟฟ้าปกติหมดเลยค่ะพี่เป็นเบาะหนังที่รับสรีระผู้ขับขี่ค่อนข้างดี เดินทางไกลๆนะคะไม่มีปวดหลังนะ ไม่มีปวดหลังนะ ปรับได้ปรับเอนได้หมดเลยพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ multifunction ทั้งซ้ายและขวานะคะ ฝั่งขวานี่จะ control ตัวหน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดเรือนไมล์นี่จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายนี่จะเป็น control เครื่องเล่นเครื่องเสียงหน้าจอนะคะแล้วก็มีระบบ paddle shift นะคะเกียร์มือที่มีมาให้ในตัว 2.4 ตัว G มาแล้วนะคะ แล้วก็พี่ดูเลขไมล์แจ้งไปต้นคลิปเดี๋ยวพี่หาว่าหนูโม้เลขไมล์ใช้งาน 14,321 กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้เลยนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะที่เจ้าของเดิมเนี่ยผ่อนไม่ไหว ก็ต้องตัดสินใจปล่อยออกมานะคะแล้ววันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์แล้วพวงมาลัยพี่ดูเลยนะไมล์ 14,000 ไมล์แท้ไหมนะคะไมล์แท้ไหมอันดับแรกเลยพี่ดูจากพวงมาลัย ไมล์ 14,000 พวงมาลัยไม่มีการสึกหรออ่ะเริ่ม make sense แล้วนะคะพวงมาลัยไม่มีการสึกหรอนะคะพี่ดูหัวเกียร์ หัวเกียร์ไม่มีการสึกหรอนะคะหัวเกียร์พี่ดูเลย ไมล์ 14,000 จริงๆนะคะวัสดุด้านในพี่จ๋า ใหม่มากๆแทบจะเป็นรถใหม่แล้วนะพี่นะคันนี้ แล้วก็ดูตัวเครื่องเล่นหน่อยค่ะสำหรับตัวเครื่องเล่นนะคะคันนี้นะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะคะมีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบถ้วนแล้วนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะมีระบบแผนที่นำทางมีให้ครบหมดเลยแอร์นะคะเป็นแอร์คู่หน้า Dual Zone ปรับอิสระ นะคะคู่หน้าเลยนะมีกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วย ให้มาแล้วสำหรับตัวนี้แล้วก็คอนโซล ขั้นกลางก็จะเป็นลายไม้ตกแต่งอย่างนี้นะคะสวยงามเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติขั้นบันไดเกียร์โตโยต้านะคะจะเป็นเกียร์ที่เข้าเกียร์ง่ายๆนะไม่หลงเกียร์นะคะอย่างแบรนด์ตัว H นะคะเกียร์เขาจะเป็นแบบถลายลูดลงมาทีเดียวเลยไม่มีขั้นบางทีเนี่ยอาจจะงงได้นะคะกับการเข้าเกียร์นะแต่โตโยต้าก็คือจะมีแบบกึกแรกถอยนะคะกึก2เกียร์ว่างกึก3เดินหน้าคือจำง่ายมากค่ะตัวนี้ โหมดก็จะมีโหมด Eco โหมด Power Mode นะคะนี่แล้วก็จะมีการป้องกัน การทรงตัวนะคะในทางลาดชันมีมาให้แล้วสำหรับในตัวนี้ นะคะ ไปเดี๋ยวเอมมี่พาไปดูเครื่องยนต์กัน สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ต้องบอกก่อนเลยว่าไมล์ 14,000 เครื่องยนต์นี้ต้องกริบมากแน่ๆนะคะสำหรับเครื่องยนต์ ฝากระโปรง Toyota FORTUNER เนี่ยค่อนข้างหนักนิดนึงนะพี่นะในการเปิดฝากระโปรงเนี่ยเอมมี่อยากจะขอให้คนที่มีแรงนะคะมีแรงนิดนึงเพราะว่ามันหนัก ทับมานี่ รู้เรื่องเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงโหพี่ดูห้องเครื่อง เครื่องนี้ยังไม่ผ่านการล้างเลยนะคะเครื่องเดิมสนิทนะคะเครื่องเดิมๆสนิทเลยพี่คันนี้เป็นเครื่องขนาด 2.4 ลิตรนะคะรหัส 2GD FTV นะคะแรงม้าเนี่ยให้มาถึง 150 แรงม้าเลยนะคะแล้วก็แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรค่ะนะคะคันนี้เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัตินะคะ6จังหวะนะพี่นะคันนี้นี่เลยพี่ดูห้องอ่ะ ดูห้องโหฝุ่นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวล้างให้นะล้างสปาให้โครงสร้าง นะโครงสร้างฝากระโปรงพวกนี้พี่ดูเลยโครงสร้างหลักๆเดิมๆหมดเลยตรงนี้ไม่มีร่องรอยการแกะนะคะอย่างที่เอมมี่แจ้งไปนะช่วงกลางคลิปนะรถจุดที่บอบบางที่สุดจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าและฝากระโปรงด้านหลัง ถ้ามีการกัดถ้าเกิดจากการชนเนี่ยนะคะ 70% จะเกิดจากการชนจากด้านหน้าถ้าชนเบา 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝากระโปรงบิดเบี้ยว ชนหนักฝากระโปรง หลุดแน่นอนต้องเปลี่ยน และพี่ดูเลยคันนี้นะคะฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีการชนแน่นอนนะคะลูกค้ารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะ ที่เราลูกค้าซื้อกับเราหนึ่งเลย ลูกค้าได้ความสบายใจ จ่ายเงินแพงกว่าเต็นท์เล็กหน่อยเดียว แต่ลูกค้าได้ความสบายใจนะคะ ลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอนนะ รถที่เรานะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทุกคันนะคะ แล้วเรื่องคุณภาพเนี่ย ต้องแจ้งตามตรงนะคะ ของเราเนี่ยกว่าจะเป็นเพชรยนต์ตรงนี้ได้นะคะ เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ย26 เข้า 27 ปีแล้วนะคะ เราดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อตรงนะคะ แล้วเราได้รางวัลใหญ่ๆ อันดับหนึ่งของประเทศมาถึง 2 ปีซ้อน หลายๆ ธนาคาร ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะ อย่าเห็นแก่ของถูก ลูกค้าซื้อรถราคาคันเป็นล้านนะคะ ถ้าเห็นแก่ของถูกเนี่ยลูกค้าจะเสียใจตอนหลังไม่ได้นะคะนะซื้อจ่ายเงินแพงกว่านิดนึง เพื่อซื้อความปลอดภัยให้กับครอบครัวของคุณลูกค้าค่ะ นะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะ ชอบรถ Toyota FORTUNER ที่มีรีวิวมาคันนี้นะคะ เป็น 2.4 Leader ตัว G รถปี 2023 ค่ะ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 14,000 กิโลนะคะ กับราคา 1,79,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 300,000 เลยนะพี่นะ คันนี้พี่คุ้มค่าแน่นอนได้รถไมล์น้อยปีใหม่สภาพดีเกรด A นะคะ พร้อมประกัน warranty ศูนย์มีให้อีกนะคะ warranty ศูนย์ของ Toyota ตอนนี้ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซื้อกับเราจบแน่นอนค่ะนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะ กดติดตามทักแชทนะคะ โทรมาได้เลยนะ เบอร์ทางเราเนี่ยทิ้งไว้ให้ตลอดจนจบคลิปอยู่แล้วนะคะ จะมีน้องแอดมินนะคอยคำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลยนะเอมมี่นะคะ รอรับสายนะ รอรับใช้ลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะคะสำหรับวันนี้เอมมี่นะคะ แล้วรถ FORTUNER นะ แล้วตากล้องนะคะ ขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าติดตามชมด้วยนะ ว่าเราจะอัปเดตรถอะไรกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ